บ่ได้กินเถิงแหละ คิดอยาก
บักมี่ต้มมาเปื่อยๆพี่น้อง ต้องต้มให้มันเปื่อยนะแม่เนาะ
แม่น คันมีในแนวนี้จั่งแซ่บเด้อ ซุปบักมี่นะ บ่มีในบ่แซ่บเด้ ขั่วงาเด้พี่น้อง ขางัวตัวหนึ่ง ใส่เบิด ป่นกบ ตำใส่กันเลย หอมงาหินๆเลย นี่ คืออยากแบบว่า หอมงาใส่ป่นกบ
คุยคักเนาะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายได้บักมี่มา สิมาซุป คืออยากกินซุปบักมี่มื้อนี้พี่น้อง สิใส่ป่นกบ นี่กะป่นกบ นี่ขั่วงา นี่ตำพริก ขั่วคู่พริกอันนั้นนะ พริกดิบนั่น แล้วก็หอม หอมป้อม หอมต้นหอม
สวัสดีครับผม
น้ำปลา
เอา ยายอันที่ซุปบักมี่ใส่ป่นกบพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อ
กินซุ่มกันเด้อพี่น้อง บ่ได้กินเถิงแหละ คิดอยาก
บักมี่ต้มมาเปื่อยๆพี่น้อง ต้องต้มให้มันเปื่อยนะแม่เนาะ
แม่น โอ้ ใส่นี่เบิดนี่บ่เว้ย มันคือสิหลายแท้ สิกินเบิดบ่ บ่แม่นน้อยเด้นี่ บ่เอาตัวนี้ เอาตัวสีมีในกินจั่งสิแซ่บ
มาพี่น้องมากินซุปบักมี่สูตรยายหลอนพี่น้อง
พุ่นน่ะ โอ้ สิกินเบิดบ่นี่ พี่น้องมากินซอยกันเด้อ ซุ่มกันเด้อ ตำซะก่อนพี่น้อง ซุ่มนี่บ่เอานี่ ใส่มัน มันหลายโพด
มีในแบบนี้เนาะเนี่ย แซ่บเนาะ
คันมีในแนวนี้จั่งแซ่บเด้อ ซุปบักมี่นะ บ่มีในบ่แซ่บเด้ เครื่องใส่ก่อน พริกดิบป่น พริกดิบตำพี่น้อง ขั่วใส่หัวหอมเด้นี่ กระเทียม ใส่น้ำปลาเด้พี่น้อง วันนี้ต้องไปของนัว ของแซ่บ เครื่องปรุง อ้าว ขั่วงาเด้พี่น้อง ขางัวตัวหนึ่ง ใส่เบิด พริกป่นพี่น้อง ใส่พริกดิบแล้วยังบ่แล้วพริกป่น ของแซ่บ ใส่หลาย
ของนัวเนาะ
ของแซ่บใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้
ป่นได้พี่น้อง ป่น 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 ป่นกบ ตำใส่กันเลย ให้แซ่บๆ อ้าว บาด
โอ้ย บักหลายเลย กินเบิดบ่แม่
กินเบิดบ่พี่น้อง
บักหลายเลยพี่น้อง
ซิมก่อนพี่น้อง พอดีคือจั่งใด
เป็นได้แม่
บ่ทันพอดีปานใด สิเอาหอมใส่กับน้ำปลาใส่เบิดพอดีเลย เนาะ เอามาพอดีครับเว้ย สุดท้าย หอมครบเครื่อง เอาบาดนี้
โอ้ หอมงาเลย
โอ้ย หอมงาหินๆ เลย
ไป เบิ่งดู
เอาซิมเบิ่งบาดนี้
ซิมเบิ่ง
คิดว่าคือสิพอดีก็เอามาพอดี
พี่น้อง หอมขนาดเลย พอดีเลยแม่
เออ
แซ่บขนาดพี่น้อง
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย เกือบเด้นี่
โอ้ย พี่น้อง มันจะกินขนาดเดียว แต่แซ่บขนาดพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะครับ เอาเรียบร้อยพี่น้อง ซุปบักมี่ สูตรยายหลอนพี่น้อง เอาแม่กินเลยดีกว่า
มา มา
กับข้าวเหนียว พี่น้อง ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง
มาซุ่มกันเด้อ
คุยคักเลยนี่ ป่นกบแล้วครับเด้อ ใส่ป่นกบ ใส่งาหอมๆ เลยเนาะ
แซ่บนำกัน คุยป่นกบก่อน ใส่
นี่ มีทีเด็ดพร้อมเด้อ หมูอันทอดเพิ่นว่า ได้ไหม
แซ่บขนาดพี่น้อง สุดยอดคือใบอ่อนเลย นี่ สุดยอดคือใบอ่อน
คักเลยบัด เป็นเมนูบ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง ซุปบักมี่
เหมือนบ้านเฮาแล้วเนาะ
เมนูบ้านเฮา กินกับอัน กระถินหลายเว้ย ผักกาดหินพี่น้อง
ป่นกบผู้เดียวเด้อ หอม
แซ่บเขาเว้ย ใส่ป่นกบออกไปเลย คักเลยเนาะ ทั่วปีอยู่เนี่ยเฮ้ย ทั่วปี
แล้วมันจะปิ้งกบเนาะ
คุยเอามา เพิ่นว่าบักมี่มันต้องมีในเพิ่นว่ามันต้องซุปแซ่บ
ก็แม่นเลย
ในอ่อนเนาะ แซ่บของแท้พี่น้อง โอ้ บ่ได้เป็นเอาเด้อ ผู้ใดได้หยังกินกับข้าวเนาะ รับชมอยู่จังหวัดใดครับ คอมเมนต์เข้ามาเด้อ บ่ได้กินโดนแล้ว ซุปบักมี่
แม่น
คุยเอาข้าวแล้วแม่
เราสิว่าอยู่ ธรรมดาของโปรดเฮาเด้
ของมักยายหลอนบ่ คุยที่นำ เงินหลายเว้ย น้ำเต้า โอ้ คักว่ะ แซ่บขนาดพี่น้อง หมี่มันต้องคุยด้วย
ป่นกบมันก็ต้องลวกผักครับ มันต้องมีแนว เข้ากัน
มันกบ ตักเอาคุยเอา ป่นคุยปะเนี่ย
ป่นคุย มันปวดจำเลย บ่สบายแล้ว จำ
ผักหลายอย่างครับ แซ่บครับพี่น้อง ทอดหมู คุยคำนี้ อิ่มไวเลยเนาะ
อิ่มไว
พี่น้อง นะ หอมงา
ขางัวใส่ตัวหนึ่ง
คักบ่เนี่ย อย่ามองข้ามนี่เนาะ ซุปบักมี่ เมนูแซ่บเด้อ เกลือแม่ คุยเอา
ครับโหลด กินบ่เปิดจักเทื่อได้คน
จุมีบ่ นัว คุยคำใหญ่อิ่มไว้ฮะ โอ้ หลายเนาะ
ไม่ไปกินเบิดดอก
เขือ
เป็นไปกินเบิดก็เอิ้นนี่เลยเว้ย
อิ่มเลย เนี่ยอิ่มเลย
เนื้ออิ่มเลยเว้ย
คุยกับข้าวมา อิ่มเหมือนกัน
หอมงาใส่ป่นกบ
คุยกับข้าว ยังไงจ้ะ
มักน้ำ
มากกว่าน้ำมัน โอ้ อิ่มพี่น้อง แซ่บของแท้ครับ ซุปบักมี่ใส่ป่นปลา ใส่ป่นกบ กับอันใส่ขั่วงาหอมๆ เป็นเมนูบ้านๆ เฮา กินง่ายๆ มื้อนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้องนะ สูตรยายหลอน เอาผู้ใดเขาเบิ่งก็ลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งครับ ยายหลอนเฮ็ดคลิปดีๆ นะครับ ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ